สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ รายการ Facebook Live ของผมก็กลับมา พบกับท่านเป็นประจำ ทุกวันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสนทนากับท่านผู้ชมทางบ้าน ในเรื่องที่ รัฐบาล ปรับ นะครับหมายถึงรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เตรียมปรับใหญ่ แต่จะไปรอดหรือเปล่า <laughs> ที่จริงนี่นะฮะตั้งแต่มีกรรมการบริหาร 18 คน ของ พรรคพลังประชารัฐยื่น ลาออกต่อหน้าสาธารณชนนะครับ เท่ากับเป็นการตบหน้า พรรคพลังประชารัฐทั้งพรรคฮะโดยเฉพาะยิ่งคือผู้นำพรรคก็คือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคว่าพวกคุณเนี่ยบริหารพรรคเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพนะครับและไม่สามารถที่จะบริหารพรรคให้เรียบร้อยได้จนทำให้กรรมการบริหารพรรคเนี่ยเขาทนไม่ได้ก็เลยต้องยื่นใบลาออกต่อสาธารณะก็คือต่อประชาชนเท่ากับเป็นการบังคับให้พวกคุณออก และต่อมาภายหลังนี้นะครับ แทนที่จะรู้สึกสำนึกนะฮะกับโดนบังคับอีกนะฮะเพราะว่า ไพบูลย์นิติตะวันก็ออกมาแถลงข่าวนะครับว่าจะ บังคับ ให้กรรมการบริหารชุดเก่าโดยเฉพาะยิ่งก็คือหัวหน้า อุตมะกับสนธิรัตน์เนี่ยนะครับจัดประชุมพรรคขึ้นมาให้ได้ภายในวันที่ 19 20 21 ซึ่งก็ปรากฏว่าไพบูลย์นิติตะวันเขาสามารถทำได้สำเร็จก็คือว่าจัดประชุมพรรคได้สำเร็จในวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งก็เกิดเรื่อง ซึ่งผมก็ได้กราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วนะครับว่า มีคุณศิระเนี่ยเขาตั้ง ข้อคิด ขึ้นมาว่ากรรมการบริหารชุดใหม่จะต้องไม่มีความมัวหมองในเรื่องยาเสพติดปรากฏว่าคุณไผ่ลิกสวนเลยเป็นบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าวะ3 ครั้งตะโกนดังๆเพราะนั้นภายในพรรคของเขาไม่สงบหรอกครับเพราะนั้นในพลังประชารัฐเนี่ยที่จัดตั้งขึ้นโดยคสช.ผมเรียนว่า จัดตั้งขึ้นโดยคสช.เพราะชื่อมันก็บอกแล้วนะครับและระหว่างที่พวกเขาเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยเขาก็มานั่งตำแหน่งบริหาร พรรคพลังประชารัฐเฉยเลยทั้งที่มันไม่ถูกต้องนะฮะ ผมไม่ทราบว่าผิดพรบพรรคการเมืองหรือเปล่าแต่ดูแล้วคงไม่ผิดนะฮะหรือถ้าผิดนี่ก็ไม่รู้จะไปยื่นเรื่องให้ใครเพราะพวกเขากันเองนะฮะเขาก็ซุยเหยกันเองนะครับยื่นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็คือพรรคคสช.เนี่ยแล้วคสช.ก็เป็นอย่างนี้พอถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยนะฮะ เวลาผลประโยชน์ไม่ลงตัวเนี่ยเขาก็จะต้องระหองระแหงหรือก็จะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นภายในพรรคล่าสุดอย่างที่ผมบอกอะ <laughs> คุณศิระเจนจาคะซึ่งผมก็คิดว่าเขาคงจะเสนอด้วยความปรารถนาดีนะฮะหรือในนั้นอาจจะมีการซ่อนเร้นก็ได้ก็คือต้องการที่จะได้นั่งในตำแหน่งกรรมการบริหารตัวเขาเองหรือคนอื่นผมไม่ทราบได้นะครับเพราะผมไม่สามารถไปตรัสรู้จิตใจเขาเขาบอกว่ากรรมการบริหารไม่ควรจะมีส่วนมัวหมองเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งอันนี้เป็นหลักการทั่วไปนะฮะปรากฏว่าคุณไผ่ลิกนี่ตะโกนบอกว่าบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าจนไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยจะต้องมาสงบศึกโดยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในระเบียบวาระ ทีนี้ผมไปพบข่าวนะฮะก็คือข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันเสาร์ที่ 20 นะฮะ พาดหัวเลยนะครับว่าบิ๊กตู่ปรับใหญ่ สะพัดท่าปรีดี คุมทีมเศรษฐกิจ แฉงานนี้รัฐมนตรีตกเก้าอี้หลายคน คือพาดหัวข่าวนี้นี่ตามความเข้าใจผมนี่หมายความว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย ภายหลังโควิดเนี่ย จะหนักมากเลยนะฮะจะหนักมาก นะครับอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยในแบงก์ชาติเนี่ย เขาเนี่ยกังวลกับเรื่องโควิดหนักเลยเขาบอกว่าเขาคาดการณ์ของเขาเองนะเพราะจากไอ้ แถลงการของ ธนาคารชาติที่ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมเมื่อวานนี้นี่เขาคาดว่าโควิดจะอยู่ถึง3ปีนะ 1-3 ปีเพราะนั้นเขามีมาตรการออกมา2มาตรการนะก็คือว่า ไม่ จ่าย ปันผลนะฮะไม่จ่ายปันผลและที่2ก็คือว่า ไม่รับซื้อ หุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้คืนก่อนกำหนดระยะเวลาซึ่ง2อันนี้เนี่ยมันเท่ากับเป็นการบอกเลยนะครับเขาต้องการที่จะ ประกัน ให้มีเงินอยู่ในสถาบันการเงินหรือธนาคารนี่เต็มเปี่ยม นะฮะที่เป็นอย่างนี้ก็แปลว่ามันเกิดอาการแล้วฮะ กลัวว่าจะมีหนี้สูญหรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นี่นะครับเป็นจำนวนมหาศาลผมได้เคยกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านแล้วนะครับว่า มี ยอด ของผู้กู้เนี่ยที่น่าเป็นห่วงอยู่ทั้งหมด 15 ล้านรายครับรวมยอดเงินที่ไปกู้หรือเป็นหนี้เนี่ยประมาณ 6.68 ล้านล้านบาทครับไอ้นี่เกือบเกือบครึ่งหนึ่ง เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของ GDP นะฮะ และในจำนวนนี้มีโอกาสที่จะเป็นหนี้สูญทันทีเลยประมาณ 10% นะหรืออาจจะมากกว่า 10% ก็ได้ แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่กลายเป็นหนี้ ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อาจจะเกือบ 30-50% ท่านผู้ชมคิดดูสิครับมันตั้ง3ล้านล้านบาทนะฮะ 6.68 สมมุติถ้าเป็น 6.7 เนี่ยนะฮะหาร 2 นี่ 3.5 ล้านล้านนะครับครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่กลายเป็นหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้แต่หนี้ที่สงสัยว่าจะศูนย์เนี่ยนะครับ ประมาณนะฮะประมาณเนี่ย 10% ก็คือประมาณ15 ล้านรายก็คือ 1.5 ล้านรายหรือ1,500,000 รายอันนี้ก็หนักแล้วนี่เป็นตัวเลขของผมนะฮะซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะครับท่านผู้ชมต้องไปค้นคว้าต่อนะฮะอันนี้ผมผ่านสายตาผมมาเพราะผมไม่ได้ไป ค้นคว้าโดยตรง นะฮะไม่ได้ไปดูตัวเลขโดยตรงและเราไม่มีโอกาสด้วยเพราะเรื่องพวกนี้บางทีมันเป็นความลับนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจหลังโควิดจะสาหัส นะครับแล้วก็ที่บอกว่าพรรคยืดการชำระหนี้เนี่ยไปจนถึงเดือนกันยามีเสียงบ่นออกมาแล้วนะครับว่าหลังกันยานี้ก็ไม่สามารถที่จะ <laughs> ผงกหัวขึ้นมาได้นะฮะ อาจจะต้องมีการยืดการชำระหนี้ออกไปไอ้ยืดการชำระหนี้เป็นไปได้สองอย่างก็คือว่าไม่เก็บไม่คิดดอกเลย หรือยังไม่ทันคิดดอกแต่สะสมไว้แล้วค่อยไปคิดในอนาคตนี่อันที่หนึ่งนะฮะไม่คิดดอกเลย หรือ ยังไม่เก็บดอกแต่ว่าสะสมไปเรื่อยๆและจนเมื่อคุณแข็งแรงแล้วค่อยมาจ่ายดอกทีหลัง อันที่สองก็คือไม่ต้องคืนเงินต้นในช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ไม่คิดดอกจากเงินต้นด้วย นะครับแล้วก็ <laughs> ปกติเนี่ยเวลาชำระหนี้มันมีทั้งชำระดอกด้วยนะฮะและชำระเงินต้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ 3-4 อย่างอย่างที่หนึ่งก็คือไม่คิดดอกเลยอย่างที่สองก็คือ สะสมเอาไว้ค่อยไปคิดวันหลังที่คุณแข็งแรงอย่างที่สามก็คือไม่ต้องชำระเงินต้น นะแล้วก็ไม่ต้องชำระเงินต้นเนี่ยเงินต้นก้อนนี้ต้องคิดดอกด้วยนะฮะหรือไม่คิดดอกด้วยก็ได้ นะครับแล้วก็ เมื่อคุณแข็งแรงแล้วค่อยกลับมาคิดทีหลังเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสาหัสฮะ ดังนั้นเนี่ยนอกจากไอ้ความปั่นป่วนภายในแต่ละพรรคเนี่ยภายในพรรคทุกพรรคฮะ มีความปั่นป่วนหมดนอกจาก พลังประชารัฐแล้วเนี่ยรวมประชาชาติไทยนี่ของสุเทพเทือกสุบรรณนี่ก็ปั่นป่วนนะฮะหม่อมเต่าท่านยื่นใบลาออกกระทันหันเลยนะครับกระทันหันนะจนเลขาธิการพรรคนี่นะครับเขาก็ออกมารักษาการเลขาธิการพรรคเนี่ยเขาก็ออกมาแถลงนะครับว่าใบลาของหม่อมเต่าเนี่ยได้ผลแล้วแล้วก็พยายามอธิบายบอกว่ามีความขัดแย้งเราก็ไม่ว่าอะไรเพราะปกติมารยาททางสังคมมารยาททางการเมืองเนี่ยเวลาแถลงต่อสาธารณะถ้าหากว่าไม่มีเรื่องขัดแย้งขนาดมองหน้ากันไม่ได้นะฮะก็ต้องออกมาในลักษณะที่หัวกันไปฮะเกลียดเสียกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย รวมประชาชาติไทย ของสุเทพเทือกสุบรรณก็มีปัญหานะครับประชาธิปัตย์ก็มีปัญหานะครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมจะนำข้อความจากคุณรังสิมาล่อรัศมีนี่มาเรียนเพราะว่ามีคนเขาบอกข่าวนะฮะมีข่าวเขาบอกปรากฏตามสื่อต่างๆว่ามีสสพรรคประชาธิปัตย์จำนวน6คนไปพบ คุณ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะนายกเขาเชิญคุณพีรพันธ์นี่ไปทำงานสำคัญหลายเรื่องเป็นประธาน พิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ และเป็นประธานแก้ไขปัญหาการบินไทย นะฮะแล้วตอนหลังๆเนี่ยก็มีนักข่าวไปถามคุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับว่าจะตั้งพรรคใหม่หรือเปล่าท่าน ก็ตอบอย่างมีเหตุมีผลฮะท่านบอกว่านายกมอบ ภารกิจสำคัญ ท่านก็หยิบยกเรื่องการบินไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นตราบเท่าที่ท่านยังแก้ปัญหาอันนี้ไม่ได้เนี่ย <laughs> ท่านยังไม่ได้คิดเรื่องการตั้งพรรคการเมืองใหม่นี่เราก็ฟังท่านนะฮะต้องติดตามดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ท่านว่าหรือเปล่าเพราะไม่เพียงแต่เรื่องแก้ไขปัญหาการบินไทยนะครับยังเป็นปัญหาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับนายกมอบให้คุณพีรพันธ์เนี่ย ทำงานใหญ่ถึง2เรื่องใหญ่ๆด้วยกันเนี่ยน่าจับตาดูนะครับว่าถ้ามีการปรับครม.ครั้งใหม่เนี่ยคุณพีรพันธ์จะเข้ามานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งหรือเปล่าหรือคุณพีรพันธ์จะถือโอกาสนี้ในการที่จะตั้ง พรรคการเมืองหรือเปล่าหรือคุณพีรพันธ์จะถือโอกาสนี้ในการเข้าไปเป็น นะฮะ กรรมการบริหารหรือเป็นคนใดคนหนึ่งของพรรค พลังประชารัฐหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ไปแทรกแซงนะฮะเพราะอันนี้มันเกี่ยวข้องกับกิจการของบ้านเมืองผมก็ มีสิทธิ์ในการที่จับตาดูการเปลี่ยนแปลงในการเมืองแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่แสดงความคิดเห็นได้ทีนี้มาประเด็นเนี่ย นะของแนวหน้าเขาเขียนงี้นะนายกนี่ขีดเส้นให้พรรคร่วมส่งชื่อ 7-9 กรกฎาคมนะครับแล้วมีข่าวลือสะพัดนะฮะ ว่าถ้าปรีดี นั่งคุมทีม เศรษฐกิจชุดใหม่ ก็มีบัวแก้วนะครับหมายถึงกระทรวงต่างประเทศนะจ่อเปลี่ยนดอนปรมัตถวินัยหลังเปรยอยากพักนะฮะ สลับกระทรวงแลกโควต้าพรรคร่วม เล็งส่งอเนกนั่งคุมอุดมศึกษานะครับแล้วก็ส่งเสี่ยแห้งขั้วแรงงานน่าจะหมายถึงอนุชา นาคาสายนะครับคือรัฐมนตรีแรงงานเพราะนั้นแปลว่าอเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยไม่ได้มานั่งแรงงานนะครับแต่ว่าอนุชานาคาสายซึ่งตามข่าว ว่าจะมาเป็นเลขาธิการพรรคคนใหม่นะครับตามข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเป็นหัวหน้านะฮะและตามข่าวว่าจะมีรอง4คน ก็คือ3มิตรนะฮะมี2มิตร <laughs> มีมิตรหนึ่งถูกขออนุญาตเนี่ยเขี่ยกระเด็นไปหรือถีบกระเด็นไปแล้วนะฮะแต่เหลืออีก2มิตรนะฮะคือสุริยะ นะครับสมศักดิ์เนี่ยก็จะมานั่งเป็นรอง หัวหน้าพรรคนะครับได้ข่าวว่าธรรมนัสจะมานั่งเป็น รองหัวหน้าพรรคด้วยอีกคนหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับผมจำไม่ได้เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ท่านทราบ สุริยะรวมเสียงสสสู้ชิงคุมพลังงานเห็นไหมฮะจะมา เป็นพลังงานแทน สนธิรัตน์ใช่ไหมครับขณะที่พรรคเล็กขอส่งชื่อด้วยเต้ ส่งประกวดนะฮะวันที่ 20 นะการเคลื่อนไหวปรับครม.ขยับเวลาประชุมใหญ่ สามัญพรรคของพลังประชารัฐเนี่ย27 เป็นวันที่ 3 เพื่อปรับกรรมการบริหารนะฮะ การและก็การลาออกของจตุมงคลรัฐมนตรีแรงงานจากรวมพลังประชาชาติไทยเตรียมดันอเนกนะฮะกรรมการบริหารมานั่งรัฐมนตรีในโควต้าพรรคแทน จตุมงคลทำให้การปรับครม.เร็วขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์ได้แจ้งไปยังพรรคร่วมรัฐบาลนี่ข่าวนะฮะผมไม่ได้ทราบด้วยตัวเองนะครับ พลเอกประยุทธ์แจ้งไปยังพรรคร่วมรัฐบาลจะมีการปรับครม.โดยขีดเส้นให้แต่ละพรรคส่งรายชื่อภายใน 7-9 กรกฎาคม ผมคิดว่าแนวหน้าเขาต้องมีแหล่งข่าวนะฮะและมีหลักฐานยืนยัน นะมันผมคิดว่า มีน้ำหนักน่าเชื่อนะฮะ นายกบอกว่าจะแจ้งไปยังพรรคร่วมรัฐบาลและมีการปรับ แล้วว่าจะมีการปรับครม.โดยขีดเส้นให้แต่ละพรรคส่งรายชื่อภายในวันที่ 7-9 เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติและนำสู่ขั้นตอนการนำขึ้นทูลเกล้าต่อไป ขณะที่รัฐมนตรีเศรษฐกิจถูกคาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหลายคนมีรายงานข่าวว่านายกได้ทาบทามหลายคนจับตามองไปที่คณะปรึกษาด้าน ธุรกิจภาคเอกชนในศูนย์ บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 คือสบค เช่น คุณปรีดีดาวฉายประธานกรรมการสมาคม ธนาคารไทยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยปรีดีดาวฉายนะฮะ ผู้จัดการกสิกรนะฮะ สุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา อดีตผู้บริหาร PTT Global Chemical ไพรินทร์ชูโชติถาวรอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอดีตผู้บริหารปตท.ไกรฤกษ์อุชุกานนท์ชัย ประธานบอร์ดปตท.และอดีตผู้บริหารธนาคารเป็นต้น ก็ได้ชื่อไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยทีมเนี่ยตามที่ข่าวแนวหน้าเขาตีพิมพ์ไว้นะฮะปรีดีดาวฉายผู้จัดการ กสิกรนะฮะสุพัฒน์พงษ์ อดีตผู้บริหาร PTT และนายไพรินทร์ชูโชติถาวร อดีตผู้บริหารปตท.ไกร ฤทธิ์อุชุกานนท์ชัยอดีตประธานบอร์ดปตท.และผู้บริหารธนาคารดูซิว่าเขาจะมาแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ผมดูแล้วไม่น่าจะมีศักยภาพพอนะเพราะคนที่มาแก้ปัญหาหนักหนาสาหัสขนาดนี้เนี่ย จะต้องเคยแสดง วิสัยทัศน์แสดงรูปการความคิดที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไปทางทิศไหนในช่วงเกิดโควิดเนี่ย 3-4 เดือนที่ผ่านมาที่จริงถ้านับตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นมานะที่โลกอยู่ภายใต้การคุกคามของโควิดตั้งแต่เดือนธันวาครับและอิตาลีนี่เขายอมรับแล้วนะครับว่าเขาไปสำรวจน้ำเสียที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่เดือนธันวาเขาพบเชื้อโควิดนะเพราะก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าที่อิตาลีนี่โควิดเริ่มระบาดตั้งแต่เดือนธันวาเพราะบรรดาท่านทั้งหลายที่ผมไม่เคยแสดง ไม่เคยได้เห็นท่านนะไม่เคยได้ยินท่านแสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะ ภายใต้ โลกเราที่ถูกโควิดกระหน่ำอย่างยับเยินประเทศไทยที่ถูกโควิด โจมตีอย่างเสียหายยับเยินเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาประเทศอย่างไรไม่ใช่ว่าหลังจากที่ตั้งแล้วค่อยมาคิดกันมันไม่ทันแล้วครับมันไม่ทันแล้ว ในวันนี้แบงก์ชาติเนี่ยประกาศไปแล้วยอมรับความ เป็นไปได้ที่ระบบแบงก์ทั้งระบบเนี่ยจะสั่นคลอนอย่างหนักหน่วงโดยสั่งห้ามนะฮะหนึ่งเนี่ยคือให้เตรียมการรับมือ 1-3 ปี 2ก็คือห้ามจ่ายปันผล 3ห้ามซื้อตราสารหนี้คืนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วถ้าหากว่า โยงไปยังข้อ1คือข้อ2นี่คือห้ามจ่ายปันผลข้อ3คือห้ามซื้อตราสารหนี้คืนถ้าบวกไปยังข้อ1ก็คือให้เตรียมการในช่วง 1-3 ปีเพราะว่าอันนี้จะบังคับใช้ถึง3ปีหรือเปล่าครับผมอ่านแล้วไม่เข้าใจนะฮะ ถ้าผมอ่านตามภาษาผมเนี่ยแปลว่าไอ้ข้อ2ข้อ3ก็คือห้ามจ่ายปันผลและห้าม ซื้อตราสารหนี้คืนนี่แปลว่าคุณจะต้องเตรียมการยาวถึง3ปีใช่ไหมครับเพื่อรักษาทุนสำรองของธนาคารเอาไว้ให้มั่นคงเพื่อไว้รองรับกรณีหนี้ศูนย์เลยนะฮะกับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ใช่หรือเปล่าครับแล้วพวกนี้เขาก็เคยทำอะไรมาบ้างฮะเคยทำธนาคาร กสิกรนะฮะเคยเป็นบอร์ดปตท.เคยเป็นผู้บริหารธนาคารผมว่าไม่พอฮะเพราะแบงค์ชาติออกมาอย่างนี้นี่คุณจะไปสวนแบงค์ชาติได้ยังไงฮะแล้วไอ้สองอย่างนี้มันสาหัสนะฮะเท่ากับยอมรับนะฮะแล้วก็แนวหน้าเขาเขียนต่อตำแหน่งที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะประกอบด้วยรองนายกรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยอวนั่นแหละรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีช่วยเกษตรรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีช่วยศึกษารัฐมนตรี วัฒนธรรมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศโดยเก้าอี้รัฐมนตรีต่างประเทศมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน แต่นายดอนตอนแรกบอกว่าไม่คิดลาออกตามที่เป็นข่าวแต่ล่าสุดนายดอนพูดกับคนใกล้ชิดว่าต้องการพักหลังทำงานมาตั้งแต่คสช.มีอายุมากแล้ว ทั้งนี้ก่อนตั้งครม.ประยุทธ์ 2/1 นายดอนมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อสวแต่เนื่องจากการตั้งครม.ครั้งแรกนายก ยังไม่สามารถหาคนมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศได้จึงประสานนายดอนให้ช่วยทำงานต่อ จะมีการปรับครม.ครั้งนี้จึงถือโอกาสพักและนายกรับรู้ถึงความต้องการของนายดอนที่ข่าวของแนวหน้านะครับ นอกจากนี้อาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนโควต้า กระทรวงระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งอยู่ในระหว่างการหารือ โดยยึดหลักจำนวนโควต้าของแต่ละพรรคที่คิดจากสัดส่วนสสของแต่ละพรรค มี เที่ยวนี้มีข่าวว่า พรรค ของคุณชัดเตาปูนเนี่ยนะฮะจะเข้ามา ขอ ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยด้วยนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่า จำนวนสสของพรรคของคุณชัดเนี่ย มี5คนแล้วครับจากการที่มีพรรคอนาคตใหม่อดีตนะฮะเข้าไปสมัครเป็น สมาชิกของพรรคของคุณชัดนี่นะครับก็เลยทำให้จำนวนสมาชิกของ คุณชัดนี่มีมากขึ้นนะฮะ ดังนั้นคุณชัดเขายื่น เท่าที่ปรากฏข่าวนะ พรรคร่วมรัฐบาลได้ตกลงที่ยอมให้พลเอกประยุทธ์เป็นคนตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว จึงเป็นไปได้ว่าประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยอาจจะถูกปรับ โควต้ากระทรวงใหม่ด้วย ส่วนของพลังประชาชาติซึ่งส่งอเนกมานั่งแทนจตุมงคลอาจจะสลับโยกไปนั่งอุดมศึกษา ขณะที่แรงงานมีชื่อสุชาติชมกลิ่นสสชลบุรีประธานสสพลังประชารัฐเนี่ย ขึ้นมาควบตำแหน่ง ที่ควบมาตั้งแต่ต้นนะฮะเที่ยวนี้จะมาเป็นรัฐมนตรีแรงงานแทนโดยจะไม่มีตำแหน่งประธาน พรรคในพรรคแล้วนะฮะ ส่วนพลังประชารัฐนี่มีความเป็นไปได้ที่สี่กุมารไม่ได้เป็นกรรมการบริหารชุดใหม่แล้วครับหัวหน้าพรรคจะเป็นประวิตรวงษ์สุวรรณแน่นอนแล้วเลขาธิการพรรคจะเป็นอนุชานาคาสายทำให้รัฐมนตรีแรงงานสนธิรัตน์พลังงานขอประทานโทษทำให้เก้าอี้รัฐมนตรีพลังงานของสนธิรัตน์ ถูกมองว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นของสามมิตรคือสุริยะมันไม่ใช่สามมิตรแล้วนะครับเหลือสองมิตรแล้ว สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมที่ต้องการนั่งกระทรวงนี้มาตั้งแต่แรกขณะที่สนธิรัตน์เอง ยังแสดงความมั่นใจพูดกับสสว่าจะได้ นั่งรัฐมนตรีพลังงานต่อเนื่องจากผลงานเป็นที่น่าพอใจต้องดูต่อครับต้องดูต่อแต่ผมคิดว่าแนวหน้าเขียนมีน้ำหนักนะฮะ สนธิรัตน์เขาบอกว่าโดยเฉพาะการแก้ไขราคาปาล์มขณะที่สุริยะยังคง สู้ต่อโดยมีรายงานว่ารวบรวมสสในพรรคมาสนับสนุนนะครับ คราวนี้ผมมาดูนะฮะว่า เนี่ยนะฮะคือพรรคเล็กนี่เขาจะใช้โมเดลคุณไพบูลย์นี่ก็เป็นข่าวมาจากมติชนนะฮะสองพรรคเล็กก็คือจะยุบไปรวม กับพรรคพลังประชารัฐ นะครับก็มี แค่สสคนเดียวนะฮะ ก็คือปรีดาบุญเพลิงหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชนและพลตรี ทรงกฎทิพรัตน์หัวหน้าพรรคพลังชาติไทยมีข่าวนะฮะจริงเท็จไม่ทราบจะเข้าไปยุบรวมกับพลังประชารัฐเอามาจาก มติชนนะฮะ แล้วก็พลังท้องถิ่นไทยเนี่ยที่มีชัชวาลคงอุดมเป็นหัวหน้าพรรคนั้น หลัง ได้สสจากอดีตอนาคตใหม่มา2รวมเป็น5ก็ต้องการได้เก้าอี้จากการปรับครม.เที่ยวนี้ด้วยนะครับก็คืออยากไปดูมหาดไทยนะฮะเกษตรสหกรณ์ดูซิว่านายกท่านจะว่ายังไง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ของสองพรรคนะฮะอย่างที่ผมเรียน คราวนี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะผมจะลองดูข่าว ของ คุณ รังสิมานะครับเพราะว่าเขาออกมา พูดค่อนข้างแรงนะฮะ คุณรังสิมารอดรัศมีนี่เขาออกมาพูดค่อนข้างแรง เขาไม่ เนี่ยฮะผมขออนุญาตนะครับ นำข่าวคุณ รังสีมารอดรัศมีที่พูดโดยแนวหน้านี่ตีพิมพ์ ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพภายในพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะหนังสือพิมพ์แนวหน้าขอบคุณนะฮะ ฉบับวันเสาร์ที่ 20 เนี่ยพาดหัวประชาธิปัตย์สถานรังสีมากล้าพูดตรงๆกระแสพรรค หนักแทบรากเลือดนี่คุณรังสีมาพูดผ่านแนวหน้านะครับไม่รับปากว่าจะอยู่ต่อไป นะครับวันที่ 20 นะฮะ เว็บไซต์ด้วยนะครับสำนักข่าวไทยเผยแพร่คำให้สัมภาษณ์รังสีมารอดรัศมีนะฮะสมุทรสงครามประชาธิปัตย์ หนึ่งในผู้ไปร่วมรับประทานอาหารกับพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายก ว่าการไปรับทานอาหารเป็นนัดหมายที่มีมาตั้งแต่ก่อนมีการแพร่ระบาดโควิด และเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อนักการเมืองเจอกันก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนในการเมือง และเรื่องภายในพรรคซึ่งนายพีรพันธ์ในฐานะที่เคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ก็แสดงความเป็นห่วงพรรคเพราะมีข่าวว่ามีความเคลื่อนไหวจะมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรค ไอ้นี่เป็นข่าวจากสำนักข่าวไทยนะฮะและแนวหน้ามาลงนะครับแล้วก็ผ่านจากคุณรังสีมานะครับ เพราะมีข่าวว่าจะมีความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนตัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคคุณพีรพันธ์แสดงความกังวลนะฮะแต่ตนไม่ทราบรายละเอียดเพราะตนไม่ได้เป็นคนเคลื่อนไหวส่วนตัวคิดว่าควรจัดประชุมใหญ่โดยเร็วนี่รังสีมานะครับเพื่อระดมความคิดเห็นต่างๆจากสมาชิกจะได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคส่วนตัวก็ไม่ได้เคลียร์อะไรกับหัวหน้าพรรคเพราะไม่มีอะไรจะต้องเคลียร์ ควรรีบประชุมโดย ประชุมใหญ่โดยเร็วเพราะยิ่งนานก็ยิ่งบานปลายและไม่อยากให้มาพูดกันว่า ถ้าไม่ฟังพรรค คราวหน้าจะไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้ง <laughs> นี่แปลว่าทางพรรคเขาเรียกร้องให้สมาชิกมีกติกามีวินัยมีความรับผิดชอบ แต่ฟังดูคล้ายๆเป็นการขู่และรังสีมาก็เลยบอกถ้าไม่ฟังพรรคคราวหน้าจะไม่ส่ง ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะถ้าพูดอย่างนี้คนก็จะพูดว่าไม่รอให้ส่ง ไม่รอให้ไม่ส่งลง รังสิมาพูดบอกนะฮะไม่รอให้ไม่ส่งลงจะไปก่อนเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งกันแต่ส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไรเพราะ ในพื้นที่อยู่พรรคไหนก็ได้ไม่เป็นไรและที่ผ่านมาในช่วงหลังกระแสพรรคก็หนัก พอสมควรแทบลากเลือด และถ้าประชาชนไม่เลือกก็เลิกเล่นการเมืองรังสิมากล่าวเมื่อถามว่าไม่ผูกติดจะต้องอยู่กับประชาธิปัตย์ตลอดไปใช่หรือไม่รังสิมากล่าวว่าเรื่องการเมืองจะจำกัดเลยคงไม่ได้ จะต้องดูสถานการณ์ตอนที่จะเลือกตั้งว่าการเมืองเป็นอย่างไรประชาชนจะยอมรับหรือไม่ซึ่งที่ผ่านมาตนก็หาเสียงด้วยตนเองเช่นกันเพราะมีกรณี ชอบคนไม่ชอบพรรคทั้งนี้รังสิมาไม่ได้รับปากว่าจะไม่ย้ายพรรคเพราะกลัวว่าถ้ารับปากแล้วจะมีเหตุให้ต้องย้ายพรรคเกรงว่าจะโดนล่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับมีความปั่นป่วนเกิดขึ้น ในพรรคการเมืองทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลนะครับและขณะเดียวกันก็มีพรรคเล็กๆจะมายุบรวมกับพลังประชารัฐโดยหวังว่าจะมี เอี่ยวในการพิจารณาโควต้า รัฐมนตรีนะครับและก็พรรคของ ชัดเตาปูนนี่ก็แสดงท่าทีออกมาแล้วนะครับก็สนใจกระทรวงมหาดไทยสนใจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับและท่านนายกก็ได้ พูดถึง นะครับพูดถึงการปรับครม.นะเพราะมีการไปทาบทาม4คนเลยนะครับปรีดีดาวฉาย นะกรรมการแบงก์กสิกรนะฮะสุพัฒน์พงศ์ อดีต ผู้บริหาร PTT นะฮะไพรินทร์ชูโชติถาวรอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมและอดีตบริหารปตท.นะฮะไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัยอดีตประธานบอร์ดปตท.หวังว่าจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ผมดูแล้ว4คนไม่เคยแสดงบทบาทอะไร ทางความคิดเห็นนะ ว่า ใน ระบบคิดของเขานะเขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไรเมื่อเป็นอย่างนี้ผมสำหรับผมเนี่ยผมไม่หวังเลยเพราะแบงก์ชาติเนี่ยออกมาฟัน3เรื่องเลยนะครับบอกว่าให้ ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งนี่เตรียมตัว คอย รักษาเสถียรภาพของตนเองในช่วง 1-3 ปีข้างหน้านะฮะอันที่2ก็คืองด จ่ายปันผลอันที่3นี่ห้าม ซื้อตราสารหนี้คืนอย่างนี้แปลว่าหนักฮะเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยเห็นท่าจะลำบากถึงจะปรับครม.ใหม่เนี่ย ไม่รู้จะอยู่ถึง3เดือนหรือเปล่า หลัง3เดือนนี่เศรษฐกิจมันจะยับกว่านี้อีกแล้วไม่รู้นายกจะ ยุบสภาหรือเปล่า และหากไม่ยุบสภาประกอบกับสถานการณ์ทางการเมืองที่รัฐบาลชุดปัจจุบันกำลัง เร่ง อย่างหนักเลยนะฮะ จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็มีข่าวว่าจะมีการอุ้มหาย ไม่รู้เป็นการอุ้มฆ่าหรือเปล่านะฮะ4คนจนมีกระแสใหญ่เลยนะ ผมได้เตือนรัฐบาลไว้แล้วนะครับว่า ทางการเมืองนี่คุณอย่าไปทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้มากกว่านี้นะขอให้คุณเลิกพรก.โดยเร็วที่สุดเพราะขณะนี้มันชัดเจนแล้วว่าพรก.นี่มีเอาไว้เพื่อจำกัดสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของประชาชนเท่านั้นเพราะพรก.ไม่มีประโยชน์ในการที่มาควบคุมโควิดอีกต่อไปไม่มีแล้วครับเพราะคุณเป็นคนบอกเองนะเมื่อวานนี้ผมเห็น นะครับผมเห็นกราฟิกอินโฟ ของ คุณหมอทวีสินในโฆษกสบคว่าเมืองไทยเนี่ย ติดเชื้อเป็นศูนย์มา26วันแล้วครับที่จริงมัน21วันนี้ก็ถือว่าปลอดภัย อาจจะกล่าวได้ว่าเกือบ 100% แล้วนะครับนี่26วันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็คงจะไม่มีอีกฮะที่มีก็คือมาจากเมืองนอกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างรุนแรง ถ้าหากว่าเกิดกรณีสมมุตินะฮะ ว่ามีกรณีอุ้มหาย4คนดังกล่าวผมว่ายุ่งเหยิงแน่แต่ผมเชื่อรัฐบาลก็ฉลาดสมมติถ้าเขาคิดจะอุ้มหายจริงๆนะสมมตินะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดหรือเปล่านะไม่รู้แต่สมมติคิดจริงๆนะผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่ทำระยะนี้เขาคงไปทำระยะอื่นๆในระยะที่สถานการณ์มันไม่สาหัสขนาดนี้เพราะดูแล้วเนี่ยถึงปรับครม.นะครับจะไปถึง3เดือนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นายกอาจจะต้องพิจารณาในการที่จะยุบสภาก็ได้แต่ยุบสภานี่ฝ่ายประชาธิปไตยของเราไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายประชาธิปไตยเราต้องสามัคคีกัน เรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญในมาตรา256สักวรรคหนึ่ง นะครับว่า ให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรง นะจาก เลือกสสรโดย จากประชาชนทั้งประเทศนะและให้สสรที่ผ่านจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศมายกร่างรัฐธรรมนูญจากนั้นก็ทำประชามติจากนั้นก็ไปสู่การเลือกตั้งใหม่ครั้งหนึ่งอย่างนี้นี่มันจะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การเมืองและทำให้ประเทศชาติ แข็งแกร่งก้าวต่อไป ข้างหน้า ได้อย่างสง่างามและก็แข่งขันกับอารยประเทศทั่วโลกได้และสามารถที่จะ ฟื้นฟูประเทศจากภัยโควิดได้ท่านผู้ชมครับ เวลาในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ